ผมจะเริ่มจากด่านเลเวล2ก่อนแล้วกันทุกคน ด่านเลเวล2ด่านเลเวล3ด่านเลเวล4เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้สูตรทำ quest ใหม่นะทุกคน ตอนนี้น่าจะทำง่ายกว่าเดิมเยอะเลย วิธีผมน่าจะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาเคลียร์ quest ของบอสกันทุกคน ผมคิดว่ายังมีใครหลายคนยังทำ quest ของบอสไม่ได้นะทุกคน อย่ามารุยกัน ผมจะเริ่มจากด่านเลเวล2ก่อนแล้วกันทุกคน ด่านเลเวล2ด่านเลเวล3ด่านเลเวล4เนี่ยคืออย่าไปหวังเลย ผมคิดว่า ไม่มีโอกาสชนะบอสได้เลยนะทุกคน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ภารกิจก็คือทำอะไรบ้าง ต่อยช็อค1ครั้ง แล้วก็ต่อยเย็บสกัดกั้นโยกหลบ แล้วก็ใช้เมกะพัน1ครั้งทุกคน มี3ภารกิจ ก็อย่าใส่คร่าวๆไปก่อน แต่ผมจะเอาตัวฮุกมาต่อย โดยใช้ skill ใยแมงมุมของแจ๊บกับ skill ช็อตของฮุกนะทุกคน อันนี้แนะนำให้ถอดหมัดฮุกออกนะทุกคน ไม่งั้นต่อยยังไงก็โอกาสติดยากเหมือนกัน แล้วก็มันจะทำให้ต่อยได้หลายทีนะทุกคน คือถ้าใส่หมัดฮุกไปปุ๊บ จะต่อยแรง แล้วบอสจะตายไว จะเปลี่ยนตัวทีทัศน์ไว้ตัวแรกนะทุกคน นี่ขนาดไม่ได้ใส่หมัดฮุกนะทุกคนเลเวล2เป็นไปได้ถอดออกจะดีกว่าเยอะเลยทุกคน โอเคทุกคนกว่าจะติด ก็หลายหมัดเหมือนกันไม่ได้ง่ายๆเพราะรู้สึกบอสน่าจะกันช็อต 50% ได้ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน อันนี้จะรอใช้เมกะพันนะทุกคน เรียบร้อยบอสเลเวล2ไม่ต้องใส่นวมเต็มนะทุกคนยังสู้สบายเลย
You win!
ภารกิจก็เสร็จไป2นะทุกคน เรียบร้อยภารกิจเลเวล2ต่อไปเลเวล3ก็จากต่อยช็อต1ครั้งเป็น2แล้วก็ หมัดแย็บใยแมงมุมอีก2แล้วก็เมกะพันอีก2นะทุกคน คิดดีมากเลยที่ถอดนมฮุกออก ต่อย หลายหมัดไม่ติดเลย โอ้โห ทุกคนแม่งไม่ติดเลย งั้นใช้เมกะพันไปก่อนดีกว่า โอ้โห quest ไม่สำเร็จแล้วอย่างนี้ ตายเฉย เอ๊ะรู้สึกเมื่อกี้น่าจะใช้เมกะพันไปครั้งเดียวนะทุกคน เดี๋ยวรอใช้ รวมนี้ก็เป็น2ครั้ง ภารกิจเมกะพันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้สูตรทำ quest ใหม่นะทุกคนตอนนี้น่าจะทำง่ายกว่าเดิมเยอะเลยวิธีผมน่าจะช้าไปหรือยากไปนะทุกคน อันนี้ผมได้มาจาก clan INF นะทุกคน ก็คือเขาตั้งไว้ว่าต้องให้บอส stamina เนี่ยต่ำกว่า 50% ถึงจะมีโอกาสติดช็อตได้ค่อนข้างสูงนะทุกคน ก็สิ่งที่จะทำได้ก็คือ หลบอย่างเดียวเลยทุกคนหลบหลบหลบ ซึ่งมันจะมีบางจังหวะที่บอสจะเกาะนะทุกคนเห็นไหมฮะเมื่อกี้ต่ำกว่า 50 ต่อยหมัดเดียวติดช็อตเลย หลบไปเรื่อยๆนะทุกคนให้ต่ำกว่า 50 ติดช็อตได้ง่ายมากทุกคน quest ก็ง่ายเลย อันนี้ต้องขอบคุณมากๆ อันนี้ก็ เพิ่งจะรู้เหมือนกันทุกคน ต่ำ stamina บอสต่ำกว่า 50 คือติดช็อตแน่นอน เมื่อต่อยครบ 2 ครั้งแล้วทุกคนก็ ทิ้งตัวนี้ได้เลยทุกคน เพราะรู้สึกไม่ได้ใส่นวมพุกนะทุกคน จะจบเกมช้าด้วยทุกคนก็เลยทิ้งตัวนี้ไปเลย พอทิ้งตัวนี้ก็เอาตัวหลักมาต่อยให้ชนะบอสนะทุกคน แต่อย่าแพ้นะทุกคน และ quest ก็จะสำเร็จนะทุกคน เอาละฮะ quest ก็สำเร็จที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแข่งก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ